สวัสดีครับช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้มีจานเข็มรีโมทจานรีโมทเข็มนั่นเองครับอ่านี่ครับที่ร้านผมจะเป็นรีโมทตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นรีโมท เอ บี ไม่ใช่ร้านผมนะครับอ่า วันนี้จะมีสองใบ ใบแรกเป็นเป็นเป็นจุดเดียวครับอ่าจุดเดียวนี่ครับ เดี๋ยวนะ วางไม่ถูกจุดอ่าจุดอยู่ตรงนี้เอง นี่ครับอ่า กดหกเอียว ประมาณนี้ครับกดหกเอียวนี่ครับ หกเอียวตัวนี้เป็นเม็ดห้าหุ่นนะเม็ดขาว ขาวก็เล่นได้ครับผมอ่าเม็ดขาวก็เล่นได้ นะครับ เห็นไหมครับใสก็เล่นได้ปกติตัวนี้เป็นจุดเดียวคือธรรมดาจานธรรมดาครับผมเป็นธรรมดาลูกนี้ตัวนี้อุดตูดลูกค้าจะเอาไปเล่น แบบอุดตูดอ่า ทีนี้ ก็มีตัวนี้ครับ ตัวนี้คือพิเศษคือสองจุด อ่าตัวนี้จะเป็นจานสองจุดครับผม จานจะมีสองจุดกดได้ทีละสองเม็ดเลยครับตัวนี้ กดได้ทีละสองเม็ดเลยอ่าเห็นไหมครับกดทีละสองเม็ดได้เลย เราจะกด คู่อย่างนี้ก็ได้อ่ากดเป็นคู่อย่างนี้ก็ได้ครับอ่า นี่ครับสองจุดก็แล้วแต่จะไปกดยังไงครับลูกค้าเขาสั่งมา ก็ทำตามลูกค้าสั่งครับนี่ครับ ประมาณนี้ครับลูกใสลูกขาวหรือจะเล่นทีละจุดก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องสองสองสองเม็ดสองจุดนี่ครับ เดียว หกอ่าหรือจะเล่นฝั่งนี้ก็ได้นะครับ ได้ทั้งสองจุดเลยมีสองจุด ลูกค้าสั่งเป็นงานพิเศษ เม็ดจะไม่ติดแม่เหล็กนะครับ เม็ดไม่ติดแม่เหล็กนะ นี่ครับ ไม่ติดแม่เหล็กนะครับไม่วิ่งเพราะว่าตัวนี้คือเม็ดวัดดวงอ่า ถ้าเม็ดที่มีแม่เหล็กจะติดแม่เหล็กแบบนี้ครับ เห็นไหม ประมาณนี้ครับ นี่ครับที่เป็นเหล็กก็ประมาณนี้ ที่จานจะไม่ติดแม่เหล็กเลยครับ ที่จานไม่ติดแม่เหล็กนะ จานไม่ติดแม่เหล็ก กลิ้งตรงไหนก็ไม่ติดครับจะเป็นจานตูดบางครับตัวนี้อ่าตูดบางแบบนี้ นี่ครับ ตูดบางตูดสวยแบบนี้ครับผม ประมาณนี้ ตูดสวยตูดบางครับผม อ่า เอาตัวนี้ก็ไม่ติดเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ไม่ติดแม่เหล็กเหมือนกันอ่าประมาณนี้ครับ นี่ครับอ่า ไม่ติดแม่เหล็กทั้งสองตัวครับผม รีโมทจะเป็นรีโมทตัวนี้นะครับสำหรับร้านช่างเมย์ไฮโลครับผม ไม่ใช่รีโมท เอ บี ถ้าเป็นรีโมท เอ บี ก็คือไม่ใช่ร้านผมร้านผมจะมีรีโมทตัวนี้ตัวเดียวครับผม นี่ครับใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ได้เลยครับผม ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด ห้า ครับเบอร์โทรตัวนี้ก็เป็น เพจครับพิมพ์ใน Facebook ได้เลยไฮโลช่างเมย์เพจใหม่หนึ่งหกแปดมีหนึ่งหกแปดด้วยนะ มันจะขึ้นเลยตัวนี้ก็ ไอ ดี ไลน์ครับใส่ตรงค้นหาด้วย ไอ ดี ครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ สี่ ครับประมาณนี้ครับผมใครอยากสั่งทำเป็นสองจุดจุดเดียวสั่งเข้ามาได้เลยครับขอบคุณครับ